สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ มาแล้วนะครับสีดำล้วน
ผมไม่อยู่อะฉีดยาไม่ได้หรอก
สี่ห้าเดือนผลิตครั้งหนึ่งนะครับ เห็นบริษัทบอกมาแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ ก็คือรุ่นปกติไม่ใช่รุ่น เจ็ดสิบ หรือว่าไม่ใช่รุ่น Chuck Taylor นะครับ หุ้มข้อนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาปกติ ไม่หุ้มข้อนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้สีดำล้วนสีเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวพลาสติกแปะแล้วก็เย็บรอบนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็คือจะเป็นสกรีนใช่ไหม อันนี้แต่อันเนี้ยเฉพาะดำอย่างเดียว จะเป็นจะเป็นแผ่นโลโก้แล้วก็เย็บรอบๆนะครับ ข้างหลังเป็นตัวนูนนะครับ เป็นโลโก้นูน ดำล้วนหมดเลยนะครับ ดำทั้งหมดนะครับ พื้นก็ดำนะครับ soft ก็ดำนะครับ เพราะปกติ soft ข้างในเนี่ยจะเป็นสีครีมสีขาว นะครับ ไม่ได้ผลิตตลอดนะครับ ไม่ได้ผลิตตลอด ประเทศอะไร ส่วนมากก็เวียดนามจีน อ่านี้เวียดนามนะครับ ผมพยายามบอกลูกค้าเสมอนะ ไม่ต้องถามหรอกประเทศอ่ะ คือทุกประเทศมีแท้มีปลอมครับ คือแท้มีหน้าร้านนะครับ ปลอมไม่มีหน้าร้านครับ โดนจับครับ นะครับ แล้วก็พวกเนี้ยแปดร้อยเก้าร้อยมันมันขายไม่ได้นะครับ ของแท้มันขายไม่ได้ จะมาแบบว่าไปเจอเพจนู้นมาพี่ขอลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือซื้อเลยครับ ถ้ามันแท้ นะครับ มันไม่แท้หรอกครับ เก้าร้อย นะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็มีอะไรใหม่ๆผมก็จะลงเรื่อยๆนะครับ จำไว้เสมอนะครับ ลูกค้าคือบางที อ๋อเดี๋ยวก่อน ดำล้วน อ่า ดำล้วนรุ่นเดียวใช่ใช่ไหมที่เป็นตัวนี้นะครับ ไม่หุ้มข้อก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นโลโก้แปะเหมือนกัน
เอาตัวเล็กตัวใหญ่วะ
เป็นแผ่นพลาสติกสี่เหลี่ยมแล้วมาเย็บล้อมรอบนะครับ
อ่า
ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะเป็นแผ่นสกรีน
เออเออเออแค่นี้
นะครับ
เออ ไม่แล้วเดี๋ยวนี้มันอากาศลมมันยังไม่ดี
นะครับอย่าลืมนะครับลูกค้าคือแท้มีหน้าร้านครับ
เออ
ปลอมไม่มีหน้าร้านนะครับ ลูกค้า ก็ฝากด้วยนะครับ ร้านกรนะครับ สวัสดีครับ